ถ้าแม่ไม่อยากดำเนินคดีจ่ายมา 30,000 ไง
อืม
ฮะ
ไถคุณแม่
ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
30,000 แล้วมีคลิปจากเนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ได้ แอบถ่ายตอนที่ร้อยเวรเจ้าของคดียศร้อยตำรวจเอกสภ.เมืองพัทลุง
ผู้กอง
อืม
หรือหมวดถาครับ
ค่ะ
รู้ชื่อด้วยถูกร้องเรียนว่ามีการไปนัดตัวคุณปาล์มอายุ 38 ปีอาชีพของคุณปาล์มคือเป็นแม่ครัวอยู่ในโรงเรียนนะมาที่ตู้ ATM เขานัดกันทำไมนัดมารับเงินสดฮะ
อ๋อก็คือกดปุ๊บให้ปั๊บเลย
เขาไม่รับโอนเดี๋ยวมันเจอเส้นเงิน
อ๋อ
อืม
ไม่รับโอนนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนัดมารับกัน 15,000 บาทตามที่ตกลงกันไว้ตัวคุณปาล์มบอกว่าก็มารออยู่ก่อนแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหมวดถาก็ตามมาแล้วทันทีที่เห็นหมวดถานี่ตัวคุณปาล์มก็เดินไปกดเงินออกมานับต่อหน้าเลยนะครับ 15,000 บาทอ้าวจ่ายกันไปนั่นใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 23 มิถุนายนที่ผ่านมาตรงตู้ ATM หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองของจังหวัดพัทลุงนะครับโดยตัวคุณปาล์มเนี่ยเธอเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมานัดแนะมอบเงินกันแบบนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนครับ 7 มิถุนายนลูกชายอายุ 16 ปีพร้อมกับพวกเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจก่อนก่อเหตุยิงผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะเจ้าหน้าที่ก็สอบสวนตั้งข้อหาพยายามฆ่าพกอาวุธปืนในที่สาธารณะแล้วก็นำตัวลูกชายของคุณปาล์มเนี่ยส่งศาลเด็กและเยาวชนเพราะว่าน้องอายุ 16 ปีเนาะครอบครัวก็ประกันตัวออกมาจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะฮะก็ออกมาสู้คดีนั่นแหละหลังจากนั้นหมวดถาร้อยเวรเจ้าของคดีติดต่อส่วนตัวไปหาคุณแม่ปาล์มครับแล้วก็บอกว่าคุณแม่นอกเหนือจากคดีที่ลูกชายคุณแม่โดนแล้วเนี่ยตัวคุณแม่จะโดนคดีด้วยนะเพราะว่าเป็นผู้ปกครองโดนอะไรอะปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานหมวดถาก็เปรยว่าถ้าไม่อยากโดนดำเนินคดีนะแม่ต้องมีไอ้นั่นมาแลกแล้วครั้งแรกเนี่ยแม่ปาล์มเนี่ยบอกว่ายอมจ่ายไป 3,000 บาทหมวดถาบอกโอ้ยมันไม่พอหรอกแม่
เหรอ
3,000 มันไม่พอต้อง 30,000 10 เท่าจากคุณแม่ให้ไป
โอ้ย
เติมศูนย์อีกตัว
แล้วแม่บอกว่าโอ้โหนี่ทำงานเป็นแม่ครัวรับเงินเป็นลูกจ้างของโรงเรียนเนี่ยจะเอาเงินจากไหนรายได้ต่อวันนะคุณผู้ชม300 บาทแล้วคุณแม่ต้องเลี้ยงลูก3 คน
อืม
จะไปเอาจากไหนมา 30,000 พยายามเลี่ยงการติดต่อหมวดถาก็กดดันนะครับกดดันหนักสุดถึงขั้นใส่ชุดตำรวจมาหาถึงที่ทำงานแม่ปาล์มแล้วถามแม่ว่าพร้อมจ่ายเงินเมื่อไหร่ 30,000 เนี่ยที่หมวดถาขอไปจนกระทั่ง 23 มิถุนายนนี่แหละคุณผู้ชมหมวดถาโทรมาแล้วขีดเส้นตายกับแม่เลยว่าถ้าไม่มีจะดำเนินคดีกับคุณแม่ด้วยตัวแม่รู้สึกว่าแม่เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยต้องมาร้องสื่อมวลชนเพราะกลัวว่าถ้าสมมติไปแจ้งความ แล้วตำรวจจะตรวจสอบตำรวจกันเอง
พวกกันเองนะ
ก็กลัวว่าเรื่องมันจะเงียบล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกจุมพจน์เลี่ยมแก้วผู้กำกับสภ.เมืองพัทลุงบอกว่ารับทราบเรื่องที่เกิดแล้วตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะแล้วเดี๋ยวเรียกหมวดถาคนนี้มารายงานข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เมื่อเช้านี้ผมก็เพิ่งได้รับแจ้งเหตุนะครับ ก็ได้ตรวจสอบในเบื้องต้นก็รายละเอียดเนี่ยคงต้องตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบในรายละเอียดว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพนักงานสอบสวนที่ถูกพาดพิงถึง และก็ฝ่ายผู้ที่เสียหายนะครับ ก็ต้องเรียกมาสอบนะครับ รายละเอียดจะได้ยังไงก็คงดำเนินการไปตามระเบียบและกฎหมายนะครับ ก็ขอให้สบายใจในจุดนี้
ต้นมีการพูดคุยกับตำรวจนายนี้
ได้ ครับคุยแล้วฮะเขาขอตั้งสติแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงมาอีกทีหนึ่ง
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ
อมรินทร์ทีวี